สวัสดีครับ บ้านหวย Channel ครับ ใน อี พี นี้นะครับ ผมจะนำเลขสามตัวนะครับ มาเฉพาะสิบหน่วยนะครับเพื่อทำสองตัวบน มาเฉพาะสิบหน่วยนะครับ เป็นสูตรผสมนะที่ว่าสูตรผสมก็เนื่องจากว่าเราใช้สูตรเก่ากับสูตรรันใหม่นะฮะ เอาผสมกันแล้วก็คัดเลือก สูตรที่เดินดีๆยาวๆเอามาเอามาหาตัวชนกันนะ เอามาสามตัวนะครับซึ่งมันสามตัวนี้กำลังดีนะครับ กำลังพอเหมาะที่จะลงทุนได้นะครับไม่เสียเปรียบ เจ้ามือเกินไปนะครับ เรามาตรวจสอบดูแล้วถูกบ่อยก็ลองนำมาใช้ดูนะครับนำมาใช้ดูผมใช้ดู ตั้งแต่งวดยี่สิบห้าก็แล้วกันนะฮะยี่สิบห้างวดหนึ่งถึงยี่สิบสี่นี่ก็ถูกหมดนะฮะแต่เนื่องจากว่ากระดาษมันยังไม่พอหน้านะครับ ผมก็ตัดออกมาตั้งแต่ปีห้าเก้านะครับงวดยี่สิบห้าถึงสี่สิบแปดนะครับ ก็ใช้สามตัวนะฮะมาทำสิบหน่วย สามตัวมาทำสิบหน่วยจับคู่สองตัวเนี่ย เราเอามารูดนะภาษาหวยก็เรียกเอามารูด มันจะได้ทั้งหมดห้าสิบเอ็ดชุดนะครับ ห้าสิบเอ็ดชุดซึ่งถือว่าพอลงทุนได้นะครับ เอ่อ แล้วก็เราอาจจะนำไปทำสามตัวได้โดยหาหลักร้อยมาใส่นะครับ อันนี้ถ้าเราตัดเบิ้ลออกไปสามชุดนะครับสามตัวมันก็จะมีเบิ้ลสามชุดใช่ไหม มันก็จะเหลือสี่สิบแปดชุดนะครับ สี่สิบแปดชุดนี่ถ้าเรา เอาไปตัดลงมาแล้วก็ใส่หลักร้อย นำไปประกอบการซื้อลอตเตอรี่นะครับเผื่อก็อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งได้นะ แต่ก็คงยากเย็นนะครับเอาเราพูดว่าเผลอๆครับ ผมจะให้ดูคร่าวๆทั้งหมดนะฮะ ตั้งแต่งวดปีห้าเก้านะฮะห้าแปดไม่ได้โชว์ให้เนื่องจากบอกแล้วว่ากระดาษ หน้ามันไม่พอนะไม่พอ ครับมันก็ไม่ผิดเลยนะฮะ มันจะมี ปีหกหนึ่งนะครับผิดงวดแปดสิบห้าอยู่งวดหนึ่งฮะสามแถวนะครับ สามแถว ไอ้สามตัวนี้เรามาจับคู่สองตัว สองตัวบนนี่หายากนะฮะหายาก แต่สองตัวล่างนี่เราใช้อยู่ตลอดมันก็เดินดีนะใครที่ติดตามก็คงจะทราบนะครับ สำหรับในปีหก หกสามนี่นะครับมันจะมีสี่สิบเอ็ดงวดนะสี่สิบเอ็ดงวด งวดร้อยยี่สิบเอ็ดถึงร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ในปีหกสี่นะครับ ถ้าสังเกตว่าในงวดร้อยสามสิบสองเนี่ยตัวนี้มันจะขึ้นสีเหลืองนะ แต่ว่าทุกสูตรมันชนกันหมดเลยฮะ ทุกสูตรมันเหมือนกันหมดชนร้อยเปอร์เซ็นต์นะชนร้อยเปอร์เซ็นต์ คือร้อยเปอร์เซ็นต์ชนกันนะ ครับ ต่อไปในปีหกสี่นะครับหกสี่ ผมเลื่อนนิดนะไฟมัน จะเป็นเงานะเอานิดนึง สามแถวนะครับสามแถวมาตัวนะครับ อันนี้ทำทำเฉพาะสิบหน่วยนะ ที เอฟ สูตรทั้งหมดมีสี่ร้อยยี่สิบสามสูตรนะ เป็นสูตรหลักสิบกับหลักหน่วยนำมาชนกันนะฮะ มันจะได้ตัวชนที่เลขหน้านะฮะ มันก็จะมาหลักสิบกับหลักหน่วยหรือจะมาตัวเดียวอาจจะมาหลักสิบตัวเดียว หรือมาหลักหน่วยตัวเดียวก็ได้นะหรือจะมาสองตัวก็ได้นะ อย่างเช่นงวด ที่ผ่านมาหนึ่งร้อยแปดสิบมันออกแปดสามใช่ไหมมาสามหลักหน่วยตัวเดียวนะครับ งวดงวดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ามาหลักสิบตัวเดียวนะครับ งวดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านี่มาหลักสิบตัวเดียว นี่มาสองตัวก็บ่อยนะฮะมาสองตัวก็บ่อยนะ ดังนั้นงวด ที่จะถึงนี้นะฮะ หวยจะออกวันพุธนะ วันพุธ วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเก้านะวันอาทิตย์นะครับยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง ที่ยี่สิบเก้าป่ะ โทษนะไม่ได้เตรียม วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะเป็นวันอาทิตย์นะ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดหนึ่งก็เหลืออีกสี่วันนะครับ เลขที่ได้น่าจะมาสิบหน่วยหนึ่งตัวนะครับอย่างน้อยนะครับ มาสิบหน่วยหนึ่งตัวคือเลขแปดสี่สามนะครับเลขแปดสี่สามนะครับ ถ้ามาหนึ่งตัว เอาไปทำสองตัวบนก็จะถูกนะครับมันจะได้ทั้งหมดห้าสิบเอ็ดชุดนะครับ แต่ถ้ามาสองตัว มันก็จะได้หกชุดนะครับ สองตัวหมายถึงออกแปดสี่สี่แปด แปดสามสามแปด นะฮะสี่สามสามสี่นะครับอย่างเงี้ยหกชุดเรียกว่ามาสองตัวนะครับ มาสองตัวก็คือผิดหนึ่งสูตรนะครับ ถ้ามาตัวเดียวก็เรียกว่าผิดสองสูตรนะครับ ทางที่ดีเอาให้หมดนี่นะสี่สิบแปดชุดตัดเบิ้ลเบิ้ลก็อย่างน้อยก็กันไว้นะ เลขบนนี้เบิ้ลง่ายแต่เลขล่างมันจะไม่ค่อยเบิ้ลนะครับ อ่านี่คือสูตรสิบหน่วยบนนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็หายากนะสูตรสูตรสิบหน่วยบนนะครับ ที่ผมทำผมทำจะร้อยสิบหน่วยแล้วมันก็มาสิบหน่วยบ่อย อันนี้เราแยกออกมานะฮะ เน้นไปที่สิบหน่วยเลย บางคนอาจจะทำสามตัวเนี่ยก็ทำสองตัวให้มันถูกก่อน สมมุติเราทำสองตัวตัดเหลือยี่สิบห้าชุดเนี่ย ตัดเหลือสักยี่สิบห้าชุดนะสองตัว สองตัวบนตัดเหลือยี่สิบห้าชุดใส่หลักร้อยเข้าไปสิบตัวนะ ฮะสิบตัวก็เป็นสองร้อยห้าสิบชุดสองร้อยห้าสิบชุด เล่นตรงๆนะฮะ เล่นตรงๆนะครับ ก็ อาจจะเหลือกำไรเยอะนะฮะถ้าเล่นในเว็บก็จะในเว็บจะจ่ายแพงนะ แปดร้อยถึงเก้าร้อย ถ้าเล่นเจ้ามือเถื่อนข้างนอกก็จะจ่ายห้าร้อยลดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ยังจะมีกำไรนะ ก็บางคนก็ ชอบเล่นสองตัวนะครับ สองตัวมันถูกง่ายกว่าสามตัว ครับ อันนี้ก็คือสูตรสิบหน่วยบนนะครับ ทั้งหมดสามร้อยยี่สิบสี่สูตร เป็นสูตรผสมนะครับเป็นสูตรผสม ที่ว่าสูตรผสมก็คือนำสูตรเก่ามาผสมกับสูตรใหม่ สูตรใหม่ผมรันแค่หกสิบงวดนะฮะ หกสิบงวด แล้วตรวจสอบย้อนหลังไปถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบงวดนะครับ ตอนนี้ จากงวดที่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย นะครับมันก็ยังเข้าตลอดนะฮะ ผิดงวดเดียวคืองวดแปดสิบสามใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็คาดหวังว่างวดนี้ แปดสี่สามน่าจะติดสิบหน่วยบนสักหนึ่งตัวนะฮะ แต่ถ้ามันติดหนึ่งตัวทำสองตัว ห้าสิบเอ็ดชุดนี่ถูกแน่นอนนะ แล้วคุณก็ค่อยๆตัดออกไปนะฮะ แต่อย่าตัดให้เหลือ น้อยจนเหลือ สามสี่ชุดนะฮะเพราะมันจะเสี่ยง ถ้าคุณคิดว่าจะใช้แหจับปลาหรือจะใช้เบ็ดตกปลา ถึงจะได้ปลา นะก็ควรจะใช้แหคือหมายความว่าให้เล่นให้มากหน่อย มากชุดหน่อยโอกาสถูกก็จะสูง ถ้าเล่นสักตัวสองตัวเนี่ยบางคนไปเล่นตัวสองตัวก็ หวังยาวตัวสองตัวถูก ลงทุนไปเยอะๆ กะหวังจะได้เยอะ แต่ความเสี่ยงมันก็มากธรรมดานะครับ มันเป็นเรื่องผกผันกันนะครับ แต่ถ้าเธอถ้าถ้าคุณใช้ห้าสิบเอ็ดชุดนี่ถ้ามันมาตัวหรือสองตัวถูกแน่นอนนะ แต่ถ้ามันไม่มา ไม่มาเลยก็คือผิดนะครับ ดังนั้นเลขสองตัวบนงวดนี้ คือแปดสี่สามนะครับแปดสี่สาม ก็เอาไปทำเอาไปรูดนะรูดทีละตัว เอาแปดไปรูดก็คือแปดศูนย์ถึงแปดเก้าแล้วกลับตัวด้วยนะฮะ สี่ศูนย์ถึงสี่เก้ากลับตัวด้วยสามศูนย์ถึงสามเก้า กลับตัวด้วย อันนี้ตัวที่ซ้ำกันก็คือแปดสี่สี่แปด สามแปดแปดสาม สี่สามสามสี่นะ มันก็จะเหลือทั้งหมดห้าสิบเอ็ดชุดนะครับ ห้าสิบเอ็ดชุดรวมเบิ้ลนะครับ ถ้าตัดเบิ้ลออกไปมันก็จะเหลือสี่สิบแปดชุดนะครับ แต่เบิ้ลแปดแปดสี่สี่สามสามก็ควรจะต้องติดไว้กันนะ กันผีหลอกนะฮะถ้าออกเบิ้ลจะจะไม่เสียตังค์ โอเคนะครับ สูตรสองตัวบนสามตัวมามาหนึ่งตัวนะครับทำสองตัวบน หายากนะครับ หายาก ก็ลองดูนะครับ ก็ ลองทดสอบนะครับสนใจก็ตามนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา เหลืออีกสี่เดือน เหลือเก้างวดนะครับ เพราะเดือนธันวามีสามงวด งวดหนึ่งงวดสิบหกงวดสามสิบธันวานะครับ เพราะงั้นหนึ่งมกราไม่ออกแล้ว เป็นวันปีใหม่ โอเคนะครับ แปด สี่ สาม สามตัวบนมาสิบหน่วยบนอย่างน้อยหนึ่งตัวถูกแน่นอนนะครับ แต่ถ้าไม่มาล่ะผิด มีบางคนถามว่ามั่นใจแค่ไหนนะครับ คุณก็ดูสถิติเอาแล้วกันนะฮะ ถามว่ามั่นใจแค่ไหนผมตอบไม่ได้นะฮะ จากสถิติมันก็น่าจะมั่นใจนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูสถิติเนี่ยมันก็โอเค แต่อย่างว่านะครับ การออกลูกไหนมันหล่นลงมาเราก็ไม่รู้นะครับ แล้วโดยเฉพาะงวดนี้ไปออกที่ต่างจังหวัดนะสัญจรนะครับ สัญจรคนก็กลัวนะฮะ กลัวว่ากองสลากจะทำ <laughs> กลัวว่าจะทำให้เจ้ามือ โอเคนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ